สวัสดีพี่น้องสวัสดีผู้ชมทุกคน มาวันนี้กับข้าวง่ายๆกับตาชัยมีหนวด น้ำตาชัยต้มมาเดือดพล่านเลยพี่น้อง นี่มันฝรั่งแครอทเห็ดหูหนู มะเขือเทศมะเขือเปรี้ยวแล้วก็นี่หอมหัวใหญ่พี่น้องนี่ตั้งโอ นี่สะโพกไก่ ครึ่งโล นี่รากผักชีกระเทียมพริกไทยเฮ้ยรากตั้งโอกระเทียมรากผักชี ใส่ มันฝรั่งลงไปเลยพี่น้อง วันนี้มากินต้มซุปพี่น้อง ต้มซุปไก่ ใส่มันฝรั่งใส่แครอทใส่ หอมหัวใหญ่ใส่มะเขือเทศ อันนี้ใส่แครอทกับ มันฝรั่งไปก่อนพี่น้องมันสุกยากไงอันไหนสุกยากใส่ไปก่อน นี่ แล้วก็ อะไรอะหอมหัวใหญ่พี่น้องนี่ไก่ชิ้นใหญ่ๆ ใส่ไปเลย ไก่สุกมันฝรั่งสุกพร้อมกัน วันนี้มากินซุปไก่พี่น้อง โอ้ร้อนเลยไหมเนี่ย ร้อนเลย วันนี้กับข้าวตาชัยต้มซุปไก่พี่น้อง นี่ใส่เกลือไปหน่อย โอเค ไปพี่น้องเดี๋ยวรอให้มันเดือดมาช้อนฟองออกแล้วก็มาปรุงรสกัน ง่ายมากต้มซุป ต้มซุปไก่ตาชัยมีหนวด ให้ไก่ไปเปื่อยเลยพี่น้อง แล้วเดี๋ยวทำน้ำจิ้ม ซีฟู้ดสักถ้วย มาโอ้โหพี่น้องเอ้ยเดือดพล่านเลย หอมเลยหอมเลยพี่น้องเดี๋ยวจะใช้ช้อนฟองออกก่อนนะ ยังไม่ได้ปรุงอะไรพี่น้องใส่เกลือไปอย่างเดียว ช้อนฟองทิ้งพี่น้อง ตักฟองออกเดี๋ยวค่อยมาปรุงรสกัน โอ้โหหอมมากพี่น้องหอมมาก ใส่ เดี๋ยวไทยจะเคี่ยวให้ไก่ไปเปื่อยก่อนพี่น้องเอ้ย แล้วเดี๋ยวมาปรุงรสกัน ให้มันสุกให้เปื่อยไก่เปื่อยดีเลย อืมโอ้ยหอมน่ากินเลยเดี๋ยวก็มาปรุงรสพี่น้อง กับข้าวง่ายๆแต่ใช้มีหนวดมือนี้ต้มซุปไก่ซดน้ำโล่งๆพี่น้อง เคี่ยวไก่ให้เปื่อยกัน เดี๋ยวก็มาปรุงรสกัน โอ้โหหอมเลยพี่น้องเอ้ย มาปรุงรสเลยปรุงรสปรุงรส ปรุงรสเลยนี่ผงชูรสหนึ่งช้อนพี่น้องนี่ หนึ่งช้อนเดี๋ยว เอฟ ซี ว่าตาชัย ตาชัยเบาๆมือหน่อยนี่น้ำมันหอย นิดหน่อย นี่ซอสฝาเขียวหน่อยพี่น้องหอมๆ โอเคแค่นี้พอพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้มันไปเปื่อยไปน้องเดี๋ยวจะใช้ต้องการให้ไก่ไปเปื่อยหน่อย เคี่ยวไปให้ไก่ไปเปื่อยหน่อยไปน้องมันเมินให้มันนิ่มๆหน่อย โอ้โหหอมฉุยเลยพี่น้องให้ต้มซุปไก่ตาชัยมีหนวดมาเดี๋ยวสักพักนึง โอ้ย ยังไง เต็มหม้อเลย น่าจะ มันมันสุกแล้วล่ะแครอทสุกแล้วพี่น้อง แต่จะใช้ต้องการไก่ให้เปื่อยเลยเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวจะใช้ชิมน้ำหน่อย เป็นไงบ้าง อืม ซอสปรุงรสหน่อยพี่น้อง เพิ่มสีสัน นี่พี่น้องจะใช้ใส่ มะเขือเทศลงไปเลย มะเขือเทศและเห็ดเห็ดหูหนู เห็ด ใครไม่ใส่เห็ดหูหนูก็ได้นะเพราะถ้าใครใส่เนี่ยใส่ให้หลานกินหลานก็ใช่ก็ชอบ ใส่เห็ดหูหนูหรือเห็ดอะไรก็ได้เห็ด ที่ลูกหลานชอบกินนะพี่น้องไม่ใช่ใครหลานถ้าใครชอบกินเห็ดหูหนูต้มซุปเนี่ย ใส่ไป ไปเดี๋ยวเคี่ยวไปสักพักพี่น้องให้ไก่ไปเปื่อยหน่อย รสชาติใช้ได้แล้วพี่น้องไหม โอ้โหน่ากินมากพี่น้องเดี๋ยวก็ตักใส่ชามทุบพริกขี้หนูใส่บีบมะนาว โอ้โหเวลาไปกินก็เป็นจิ้มซีฟู้ดอีกถ้วยพี่น้อง เยี่ยม โอ้พี่น้องเลยบ้านตาชัยฝนเทกันหน่ำอีกแล้ว มาเงียบๆไม่เป็นไรพี่น้องมาแล้วพายุมาด้วย ได้แล้วพี่น้องเลย กับข้าวง่ายๆตาชัยมีหนวดเป็นไงน่ากินไหมพี่น้องนี่ต้มซุปไก่ ใส่เห็ด หมูหนูใส่มันฝรั่ง ใส่หอมหัวใหญ่ใส่แครอทพี่น้องโอ้โห หอมฉุยเลยพี่น้องเลยขอบอกเลย หอมมาก ต้มซุปเดี๋ยวตักใส่ชามแล้วทุบพริกขี้หนูใส่พี่น้องบีบมะนาวทุบพริกขี้หนูใส่ ไปเสร็จเรียบร้อย อืม โรยด้วยตั้งโขพี่น้อง โรยตั้งโข นี่กระเทียมเจียว นี่เลยพี่น้อง ดูกันจะจับไปเลยต้มซุปตาชัยมีหนวดปิดไฟ เสร็จเรียบร้อยพี่น้องต้มซุปตาชัยมีหนวด สดร้อนๆพี่น้องเอ้ยกับข้าวง่ายๆตาชัยมีหนวดขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะ ขอให้พี่น้องทุกคนมีความสุขความเจริญพี่น้องเอ้ยให้ร่ำให้รวยมีโชคมีลาภตลอดกาล วันนี้ ต้มซุปร้อนๆสดร้อนๆพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมีอะไรอ่ะ ซีฟู้ดสักถ้วยพี่น้องเนี่ยกับข้าวง่ายๆตาชัยมีหนวดขอพี่น้องทุกคนมีความสุขความเจริญพี่น้องเดี๋ยวจะใช้ตักใส่ถ้วยแล้วก็คลุกพริกขี้หนูใส่บีบมะนาวไปกินข้าวพี่น้องเอ้ย ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญพี่น้องให้ร่ำให้รวยมีโชคมีลาภสวัสดีพี่น้อง